สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นกเปลี่ยนบริษัททำละครเป็นโรงครัวทำอาหารแจกทีมแพทย์ เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงที่มากไปด้วยความสามารถจริงๆครับสำหรับนก จริยาซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะรู้ดีว่านกนั้นนอกจากจะเป็นนักแสดงที่มากไปด้วยความสามารถแล้วนกยังทำงานเบื้องหลังอีกด้วยนั่นก็คือการเป็นผู้จัดละครซึ่งที่ผ่านมาก็มีผลงานออกมาให้แฟนละครได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องและถึงแม้ว่าปัจจุบันนกจะอายุ 55 ปีแล้วก็ตามแต่ก็ยังทำงานในวงการบันเทิงอยู่นะครับทั้งแสดงละครรวมไปถึงการจัดทำละครด้วยที่สำคัญยังสวยออร่าไม่เปลี่ยนแปลงเลยล่ะครับดูแลตัวเองดีมากๆเลยครับแล้วช่วงนี้อย่างที่รู้กันดีว่ากำลังมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ประชาชนติดเชื้อโควิด -19 กันอย่างต่อเนื่องอีกทั้งหลายโรงพยาบาลตอนนี้ยังมีเตียงไม่เพียงพอต่อคนป่วยรวมไปถึงเครื่องมือทางการแพทย์ที่สำคัญตอนนี้ทีมแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลนั้นทำงานกันหนักมากเลยครับล่าสุดนกก็ได้เปลี่ยนบริษัททำละครให้เป็นโรงครัวเพื่อทำอาหารส่งไปให้กับเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ตามโรงพยาบาลต่างๆโดยนกได้โพสต์ภาพบรรยากาศที่พี่ๆน้องๆกำลังช่วยกันทำอาหารซึ่งแต่ละคนก็ใส่แมสป้องกันอย่างดีขณะทำอาหารโดยมีการระบุว่าบริษัททำละครที่ตอนนี้ถูกทำเป็นโรงครัวทำอาหารให้บุคลากรทางการแพทย์ขอชื่นชมทีมงานน้องๆนะคะพวกนางทำกันด้วยใจจริงๆมีเงินช่วยเงินมีแรงช่วยแรงมีใจช่วยใจขอชมจากใจพี่ยามนี้ต้องร่วมแรงร่วมใจโดยหลังจากที่โพสต์ออกไปชาวเน็ตได้เข้ามาชื่นชมรัวๆเลยว่าขอบคุณแทนบุคลากรทางการแพทย์ด้วยนะคะอีกท่านบอกว่าทีมบุคลากรทางการแพทย์เจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายที่ได้รับอาหารถ้าเขาทราบเขาคงซาบซึ้งในน้ำใจที่ได้รับนะคะพี่นกเป็นการกระทำที่ดีงามมากๆเลยค่ะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ